วันนี้นะครับผมจะมา เกรด Scott กันนะครับ
ใคร ไปไหนอะ
อัปเกรด Scott กัน
ฮะ
วันนี้ผมอยู่กับแขกรับเชิญชื่อว่าเสกนะครับ เพราะเนื่องจากผมมาถ่ายคลิปที่เพชรบูรณ์เสกขอเสียงหน่อย พูดอะไรก็ได้พูดมา
เจ็บเนื้อโดนตัวบอกเหยียบให้หน่อย
โอเคนะครับ นี่คือตัวใหม่นะฮะ อ่า ไม่ต้องแสดง โอเค Scott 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 อัปเกรด โอเค จะไปทดสอบกันนะครับ Scott นักต่อยมวย ทดสอบกับพิงกี้ในด่าน หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง นะฮะ พิงกี้ พิงกี้ Scott Scott เอาลอนไปช่วยด้วย เดี๋ยว ขออนุญาตแป๊บ โอเค ด็อกเตอร์เมฟิสโตนะครับ โอเค ถ้า Scott ติด skill โล่เราก็จะได้เปรียบนะฮะ อ่า ติดแล้วตัวหนึ่ง ติดแล้วสองตัว เปิด auto เลยแล้วกันนะฮะ อืม ได้ตัวหนึ่งแล้วติด skill มันก็ช่วยเพิ่มพลังพิงกี้นะครับ แล้วนะครับ ถ้ามี Scott เราจะบุกได้ไปแบบความง่ายดายนะครับ เราจะบุกไปได้แบบสบาย ด็อกเตอร์เมเฟสโตมาแล้ว Scott โดนด็อกเตอร์เมเฟสโตจิ้มตูด โอเค เมเฟสโตตายแล้ว มาโดนไพมอนจัดการซะ นี่ก็เวลาเจ็ดโมงสิบหกนะฮะ โอเค สังเกตว่า Scott ที่เป็นตัวที่ดี ดีก็คล้ายๆเบานักสืบนะฮะ Scott มันดีกว่าตรงที่ว่าใช้แร่น้อย หาง่าย คราวนี้เรามาลองสุ่มกันดีกว่าว่าจะได้อะไร ได้บาลทันเดอร์ครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ ผมก็คงต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ